จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์ตัวอย่างนะครับผมละครพื้นบ้านเรื่องพระสุทนกับนางมโนรา พระสุธน-มโนห์รานะครับตอนนี้เนี่ยได้หยุดถ่ายทำกันไปเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับทำให้ไม่สามารถที่จะถ่ายทำต่อได้เลยหยุดการออกอากาศเอาไว้ก่อนเพราะว่าถ้าออกอากาศไปจนหมดที่ถ่ายทำมานะครับก็ไม่มีจะออกอากาศเขาเลยเลือกที่จะหยุดออกอากาศและนำเรื่องแก้วหน้าม้านะครับมาออกอากาศให้คนเนี่ยได้ดู อี พี ล่าสุดในตอนที่แปดซึ่งเล่นไว้ตั้งแต่เมื่อปลายเดือนมีนาคมนะครับและเขาเนี่ยก็ได้ปล่อยตัวอย่างออกมาใน YouTube ช่องสามเสียน Official นะครับบอกว่าโปรดติดตามตอนต่อไปในวันที่สี่เมษายนทางสามเสียนเนี่ยก็ได้ออกมาบอกว่าพระสุธน-มโนห์ราเนี่ยได้หยุดถ่ายทำกันไปและนำเรื่องแก้วหน้าม้าเนี่ยมาออกอากาศในตอนแรกในวันที่สี่ อี พี ที่เก้าเนี่ยเราก็เลยยังไม่ได้ดูกันครับเดี๋ยววันนี้ผมจะขอมาวิเคราะห์ตัวอย่างใน อี พี ที่เก้ากันก่อนละกันสำหรับคนที่คิดถึงนะก็จะมาพูดคิดว่าเป็นความเดิมตอนที่แล้วก็ได้นะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยยังไม่ลืมว่าตอนล่าสุดเนี่ยเล่นทิ้งท้ายไว้อย่างไรและตัวอย่างต่อไปเนี่ยจะดำเนินต่อไปอย่างไรได้บ้างนะครับแต่ว่าสมมติว่าเมื่อถึงเวลาที่กลับมาออกอากาศได้ปกตินะครับผมคิดว่าน่าจะรอให้แก้วหน้าม้าเนี่ยจบและพระสุทนเนี่ยต้อง on air ตั้งแต่ตอนแรกใหม่นะครับตอนที่เก้าเนี่ยอาจจะอีกนานกว่าจะได้ดูเดี๋ยวมาพูดมาคุยกันก่อนละกันนะครับอ่ะไปพูดถึงเรื่องราวทิ้งท้ายในตอน อี พี ที่แปดก่อนละกันว่าเขาเนี่ยทิ้งท้ายไว้ว่ายังไงบ้างนะครับใน อี พี ที่แปดนะครับผมจะเป็นตอนที่พระสุทนนะครับได้เข้าไปในเขาคีรีศรีนะครับเพื่อตามหาคันศรและเมื่อทุกคนเนี่ยได้เข้าไปในถ้ำแล้วนะครับก็ได้พบกับคันศรจริงๆแต่ว่าพอทุกคนเนี่ยได้พบกับคันศรแล้วพรานบุญเนี่ยก็ห้ามยังไม่ให้พระสุทนเนี่ยเข้าไปเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับแต่ด้วยความโลภของบุรพัฒน์นะครับเขาก็วิ่งไปเพื่อที่จะเอาคันศรเนี่ยมาเป็นของตัวเองเขาก็เลยเอื้อมมือไปเพื่อที่จะจับคันศรนะครับแต่อยู่ดีนะครับพื้นดินแล้วก็ถ้ำเนี่ยก็สั่นสะเทือนเหมือนจะถล่มนะครับและบุรพัฒน์เนี่ยก็ล่วงลงไปในหลุมที่อยู่ดีเนี่ยก็กลายเป็นหลุมนะครับผมแล้วก็ทะลุลงไปที่แม่น้ำแล้วก็ไหลไปตามน้ำเลยพระสุทนชนินทรนะครับแล้วก็พานบุญเนี่ยก็คิดว่าบุรพัฒน์เนี่ยตายแล้วแต่ผมคิดว่าบุรพัฒน์เนี่ยไหลไปตามน้ำน่าจะไม่ยังไม่ตายนะครับเพราะว่าตัวร้ายไม่น่าจะตายง่ายขนาดนี้เพิ่ง อี พี ที่แปดเองชนินทรนะครับก็ขอให้พระสุทนเนี่ยกลับวังดีกว่าไม่ต้องเอาแล้วนะครับผมคันศรเนี่ยเพราะว่ามันอันตรายเกินไปพานบุญก็พูดคัดค้านชนินทรนะครับว่าจะกลับได้ยังไงไหนๆก็มาถึงแล้วนะครับพระสุทนเนี่ยก็ไม่ยอมกลับยังไงก็จะเอาคันศรกลับไปให้ได้นะครับและพระสุทนเนี่ยก็ยกมือขึ้นมาพนมนะครับแล้วก็อธิษฐานจิตสักพักหนึ่งนะครับผมก็มีสะพานทองยาวไปถึงคันศรเพื่อให้พระสุทนเนี่ยได้เดินเข้าไปได้นะครับและพระสุทนเนี่ยก็ก้าวไปจนถึงคันศรและก็ จบในตอนที่เจ็ดครับอ่ะเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ตัวอย่างในตอนที่แปดกันต่อเลยแล้วกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าพระสุทนเนี่ยเดินไปถึงคันศรแล้วก็หยิบคันศรได้มาเป็นของตัวเองนะครับเพราะว่าในตัวอย่างนะครับจะเห็นว่าพานบุญชนินทรนะครับแล้วก็พระสุทนเนี่ยก็ยังอยู่ในถ้ำแต่อันนี้ไม่แน่ใจว่ายังหาทางออกจากถ้ำไม่ได้หรือเปล่าหรือต้องการหาอะไรในถ้ำอยู่นะครับแล้วก็มีข้อความเหมือนเป็นภาษาบาลีหรือภาษาพ่อขุนรามคำแหงอะไรสักอย่างนะขึ้นมานะครับผมแล้วพระสุทนก็อ่านนะครับว่าถูกแยกจากกันต้องอยู่ด้วยกันถึงจะสมบูรณ์และชนินทรนะครับก็ถามว่าหมายถึงอะไรเหรอพระเจ้าค่ะพระสุทนเนี่ยก็บอกว่าเรารู้แล้วล่ะว่ามันหมายถึงอะไรและพระสุทนนะครับก็หยิบลูกศรขึ้นมานะครับผมแล้วก็หยิบศรทองขึ้นมาแล้วก็ยิงออกไปนะครับถูกแยกจากกันเนี่ยอาจจะหมายถึงลูกธนูกับคันธนูหรือเปล่าพระสุทนเนี่ยก็เลยหยิบมาใช้ด้วยกันแล้วก็ยิงออกไปนะฮะแต่อันนี้ไม่รู้ว่าใช้เพื่อการอะไรนะตัดมาที่ฉากต่อมานะครับเป็นฉากที่พานบุญเนี่ยพูดว่าแม่น้ำนี้มันไปถึงไหนกันแล้วพานบุญนะครับก็เหมือนโดดลงน้ำแล้วก็มุดน้ำไปเลยแล้วก็มาโผล่อีกที่หนึ่งนะครับผมแล้วปรากฏว่าตัวเองเนี่ยมาโผล่ที่ป่าหิมพานต์นะครับตัวเองก็ดีใจใหญ่เลยว่าป่าหิมพานต์นี่มันคือป่าหิมพานต์แล้วพานบุญนะก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้นะครับผมปรากฏว่าเขาเนี่ยมองไปเห็นพวกกลุ่มกินรีนะฮะเล่นน้ำกันอยู่เพราะว่ากินรีเนี่ยเขาเวลาเย็นๆนะครับผมเขาจะมาเล่นน้ำกันแล้วก็มีเสียงพูดว่าเวลาเย็นอย่างนี้พวกเรากินรีชอบไปเล่นน้ำกันที่สระอโนดาตแล้วพานบุญนะครับผมที่กำลังแอบมองอยู่บนต้นไม้เนี่ยอยู่ดีกิ่งไม้ก็หักนะครับแล้วก็ร่วงลงมาในสระน้ำที่กินรีเนี่ยกำลังเล่นน้ำกันอยู่ทำให้พวกเธอนะครับผมตื่นตระหนกตกใจกันแล้วก็รุมตีพานบุญอยู่ในสระน้ำนะครับอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างเพียงเล็กน้อยนะครับไม่รู้ว่าพานบุญเนี่ยมาที่ป่าหิมพานต์นี้แล้วจะได้มโนราเนี่ยกลับไปให้พระสุทนเลยหรือเปล่าพระสุทนกับนางมโนราเนี่ยจะได้เจอกันในครั้งนี้เลยหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็ต้องรอติดตามคาดว่าหลังจากที่หมดโควิด สิบเก้า นะครับเราคงจะได้ดูละครเรื่องพระสุทนมโนราเนี่ยต่ออย่างเต็มๆนะซึ่งปัจจุบันนะครับก็มีข่าวออกมาว่าให้เริ่มถ่ายทำละครได้แล้วนะแต่ว่าแค่ให้ละเว้นพวกฉากบู๊ฉากโอบฉากกอดนะครับฉากที่ต้องเข้าฉากเนี่ยหลายๆคนหรือใกล้ชิดกันอันนั้นต้องให้เว้นไว้ก่อนเรื่องพระสุทนกับนางมโนราเนี่ยก็อาจจะกลับมาถ่ายทำได้ในบางส่วนอันนี้ก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าจะได้ดูกันเมื่อไหร่วันนี้มาวิเคราะห์ตัวอย่างเพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกัน